วันนี้เราได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ขวดออมสินออมเงินสร้างสุข เพื่อนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองสามดรุณศึกษา เพื่อให้น้องๆนักเรียนได้ตระหนักถึงการประหยัด อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังนิสัยให้รักการออมมากขึ้น ผ่านกิจกรรมต่างๆ ซึ่งถือว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นการบ่มเพาะคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่เยาวชนพึงมีและยังเป็นการเสริมสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจให้สูงขึ้นต่อไปอีกด้วยค่ะ โดยในช่วงเช้านั้น เริ่มต้นกิจกรรมด้วยการละลายพฤติกรรมเพื่อให้น้องๆเกิดความคุ้นเคย กล้าคิดและกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น ด้วยการเล่นเกม ซึ่งน้องๆทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานดังภาพที่เห็นค่ะ จากนั้นเราได้ทำการแบ่งฐาน ซึ่งจะให้น้องๆทำกิจกรรมทั้งหมด 3 ฐานด้วยกัน โดยน้องๆมีทั้งหมดจำนวน 60 คน เราจะแบ่งออกเป็นสี ได้แก่สีเหลือง ฟ้า และชมพู สีละ 20 คน จากนั้นก็จะหมุนเวียนกันทำกิจกรรมในแต่ละฐานจนครบทุกฐาน โดยฐานของเรา คือ ฐานขวดออมสิน ออมเงิน สร้างสุข เพื่อนักเรียน โรงเรียนบ้านคลองสามดรุณศึกษาค่ะ
สำหรับกิจกรรมภายในฐานจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วง โดยช่วงแรกจะเป็นการเล่นเกมออมเงิน ซึ่งเราจะแบ่งน้องๆออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มชายและหญิง ผู้ดำเนินกิจกรรมจะระบุจำนวนเงินที่ต้องการผ่านบทเพลงออมเงิน น้องๆจะสามารถรวมเงินได้ตามที่กำหนดหลังจากจบบทเพลงค่ะ โดยน้องๆจะช่วยกันออกแบบกระปุกออมสินและลงมือทำ ซึ่งกิจกรรมนี้จะทำให้เห็นคุณค่าและประโยชน์ของการทำกระปุกออมสิน อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการออมให้กับน้องๆด้วยค่ะ ในช่วงที่ 2 เราจะให้น้องๆทำกระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติก โดยเราจะแบ่งน้องๆออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 5 คน แล้วแจกอุปกรณ์ได้แก่ ขวดน้ำพลาสติก กาว กรรไกร และอุปกรณ์ตกแต่ง จากนั้นจะชี้แจงรายละเอียดและข้อระวังในการทำกระปุกออมสิน ซึ่งภายในกิจกรรมนอกจากจะเป็นการซึมซับนิสัยการออมแล้ว ยังฝึกทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ให้กับน้องๆอีกด้วยค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นจากคุณครู และก็น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
นักเรียนครับ ตอนเช้านะครับ เราได้ เรียนรู้ฐานต่างๆ กับพี่ๆมาทั้งหมด3ฐาน และครูสังเกตดูนักเรียนแล้ว นักเรียนแต่ละคนก็มีความสนใจที่จะได้รับความรู้จากพี่ๆเป็นอย่างดีครับ และก็ร่วมกิจกรรมกันทุกคน
จะเอาไปทำอะไรกระปุกออม
ใจตังครับ
ก็เอาไปหยอดตังค์
เอาไป ใส่ตังค์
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 ก็เอาไป
ใส่เงินซื้อของที่จำเป็น
ทำกระปุกออมสินรู้สึกไงบ้าง
สนุก ได้ความรู้ในการเก็บตังค์
สนุกได้ความรู้แล้วก็ได้ประดิษฐ์ของ
สนุกครับ ขอสามคำ
เก็บตังค์ใช้
ออมเงินใช้
ชอบออมเงิน
เราออมเงิน เรามีเงิน เราเก็บเงิน เก็บเงินได้ ออมเงินได้
เก็บตังค์ได้
เก็บตังค์ออม
เก็บเงินได้
สุดท้ายนี้นะคะ เรามาฟังความเห็นจากพวกเราที่ได้จัดกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
วันนี้นะคะที่เราได้มาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ได้เห็นนะคะ ความสุขของน้องๆ ก็ไม่รู้ว่าความน้องๆมีความสุขหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดวัดจากรอยยิ้มเนี่ยก็เรียกได้ว่าเต็มแม็กเลยมีร้อยก็ให้ร้อยแล้วก็วันนี้เรามาสอนเรื่องการประหยัดเงินใช่ไหมคะ อย่างน้อยกิจกรรมการทำกระปุกออมสินเนี่ยก็ยังเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความคิด ให้น้องๆ เนี่ยได้เริ่มรู้จักการออมอย่างน้อยวันละ1 บาทคนอาจจะเห็นค่าว่าวันละ1 บาทเนี่ยอาจจะเป็นจำนวนเงินที่น้อยๆ แต่ถ้าเกิดทุกคนคิดดูนะคะ1 ปีมี 365 วัน คุณออมเงินวันละ1 บาทเนี่ย ปีหนึ่งคุณก็จะได้เงินตั้ง 365 บาทเลยทีเดียว เก๋ไก่
ก็ในครั้งนี้นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยค่ะที่แบบว่าทำกิจกรรมด้วยความใส่ใจแล้วก็ด้วยความสุขค่ะ
ก็น้องๆก็น่ารักแล้วก็แบบดูแบบว่าเป็นกันเองแบบว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปสร้างความตระหนักให้น้องรู้ถึงความประหยัด เพราะว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ที่แบบจะเติบโตขึ้นมาใช่ไหมก็จะไม่ค่อยรู้จักตระหนักถึงว่าคุณค่าของเงินและก็ความประหยัดค่ะ
ก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ที่เราได้ไปปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องความประหยัดให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะ ได้รู้หลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำกระปุกออมสินหรือไม่ว่าจะเป็นการคิดในการประหยัดที่จะออมเงินค่ะ
ค่ะก็ความรู้สึกที่ได้มาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาให้ความรู้เรื่องการประหยัดกับน้องๆ และน้องๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ
สำหรับความรู้สึกนะคะ ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะนำกิจกรรมนำความรู้ไปให้น้องๆใช่ไหมคะ แล้วน้องๆเนี่ยก็รับความรู้ของเราอย่างเต็มที่ค่ะ เราก็เลยมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะ ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ ในการทำกิจกรรมกระปุกออมสินของกลุ่มเราค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆ รู้สึก เหมือนเราได้มีโอกาสไปสอน แล้วก็ให้ความรู้กับน้องๆ แล้วก็ปลูกฝังการรักการออมให้กับเด็ก ๆ ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ถามว่ารู้สึกยังไงล่ะคะ ก็รู้สึกมีความสุขค่ะ เหมือนว่ากิจกรรมที่เราเตรียมมานะคะ ก็ได้สร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆ เหมือนกิจกรรมบางอย่างที่น้องๆยังไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องก็มีความสุขเราก็มีความสุขกับน้องๆด้วยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าคือสิ่งที่เราเตรียมมา เป็นอาทิตย์เนี่ยก็ได้ลองใช้กับน้องๆแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าคุ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าแค่เห็นรอยยิ้มของน้องๆเนี่ย ก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันไม่เสียเปล่าค่ะ แล้วก็หวังว่าน้องๆเนี่ยก็จะ ได้นำกระปุกออมสินของเราเนี่ยนะคะ ไปใช้จริงๆเหมือนน้องบางคนเนี่ยก็เริ่มมีการสะสมเงินแล้วค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ
รักประหยัด น้องน่ารักค่ะ
มีความสุขค่ะ
มันดีมาก
สนุกจัง
สุขจังเลย
เด็กน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
กวางรักเด็กค่ะ รักการออมค่ะ
สี่คำแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ รักการออมมันก็สามนี่หว่า